สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเจาะรูผนังกำแพงนะครับ ที่เป็นปูนนะครับ แบบนี้นะครับให้ได้องศานะครับ แบบพอดีนะครับ แบบ ตรงนะครับ เวลาเราต้องการห้อยสิ่งของต่างๆนะครับ เวลาเราเจาะนะครับ ถ้าเราเจาะ แบบนี้นะครับ มือเราจะ จับนะครับ ไม่ค่อยได้องศานะครับ นี่นะครับ เรา จะจับนะครับ เวลายิงนะครับ ไม่ได้องศานะครับ เนี่ยเวลาเรายิงเจาะนะครับ ไม่ได้องศานะครับ ให้เราใช้ตัวช่วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นประแจแหวนนะครับ ที่เข้ากับ สว่านนะครับ ตัวเจาะนะครับของเราได้นะครับ แบบพอดีนะครับ แบบนี้นะครับ ให้นำใส่นะครับ แล้ว ดู ตัวประแจนะครับ ให้ตัวประแจนะครับ ตั้งตรงนะครับ ได้ฉากนะครับ แล้วเราก็ทำการเจาะนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะได้ รูเจาะนะครับที่ตรงนะครับ สามารถแขวนสิ่งของต่างๆ ได้แบบพอดีนะครับ นี่นะครับ ตรงนะครับ ไม่เอียงนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ได้ฉากนะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝาก ท่านผู้ชมนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังเจาะ ไม่นิ่งนะครับ ก็ให้ใช้ตัวนี้นะครับเป็นตัวช่วยในการเจาะนะครับได้ดีเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ